สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับบอนสีชลลี่สไตล์อีกแล้วนะคะ วันนี้ชลลี่จะพาทุกคนนะคะไปเพาะเมล็ดบอนสีนะคะ พอดีชลลี่ได้เมล็ดบอนสีนะคะ มาจากสวนวิทาวีนะคะ วันนี้ก็เลยจะลองนะคะ ไปเพาะดูนะคะ แล้วก็จะมีวิธีแล้วก็เทคนิคต่างๆนะคะ มาฝากเพื่อนๆนะคะ ว่าเราใช้วัสดุอะไรในการปลูกนะคะ ไปดูกันเลยนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นก็เตรียมหาภาชนะที่ จะใช้ในการปลูกนะคะ ชลลี่เองเนี่ยใช้ กระปุกนะคะ ที่มันเป็นเหมือนทัพเปอร์แวร์นะคะ มีความขุ่นนะคะ ขนาดไม่ใหญ่มากนะคะ เพราะว่าเรามีเมล็ดประมาณ 15 เม็ดนะคะ เราใช้ดินนะคะ ดินที่มีความละเอียดมากนะคะ ใช้ดินพีทมอสนะคะ เนื่องจากพีทมอสเนี่ยจะทำให้รากเขาเจริญเติบโตได้ดีนะคะ รากเอาง่ายๆก็คือรากเขาจะได้เดินดีนะคะ พีทมอสมีความละเอียดนะคะ ตัวบอนสีเองเนี่ย ตัวเมล็ดที่เราหว่านหรือว่าเพาะไปอะค่ะ คือถ้าเปรียบเทียบเขาก็เหมือนเด็กอะค่ะทุกคน ก็คือเด็กก็เหมือนต้องกินอาหารอ่อนๆนะคะ จะกินอาหารที่มันมีสารอาหารที่มัน สำหรับผู้ใหญ่ก็ไม่เหมาะนะคะ นะคะ อันนี้ก็เป็นเราใช้ดินพีทมอสนะคะ ยี่ห้อของ ที่ชลลี่ใช้นะคะ แล้วก็ปลูกได้ดี แล้วก็ได้ผลดีนะคะ ที่ลองไม่เคยใช้ยี่ห้ออื่นนะคะ ก็ใช้ของเจียไต๋อะค่ะ เป็นห่อสีเขียวๆนะคะ มีขายทั่วไปเลยนะคะ ตามร้านวัสดุนะคะ แล้วก็หรือว่าใน DIY ก็มีนะคะ ก็บี้ๆนะคะ ก้อนที่มันใหญ่ๆให้มันมีความละเอียดนะคะ เพื่อจะให้ มันไม่เป็นก้อนนะคะ เสร็จแล้วชลลี่ก็ใช้พ็อกซี่อะค่ะ ฉีดน้ำเข้าไปนะคะ ให้ชุ่มๆนะคะ ก่อนที่จะเอาเมล็ดบอนสีวางนะคะ ก็นะคะ เคาะๆนะคะ ให้น้ำมันเข้าทั่วถึง แล้วก็ให้ดินมันเสมอกันนะคะ จากนั้นนะคะ ชลลี่ก็เอาเมล็ดบอนสีที่เตรียมไว้มาเลยนะคะ วันนี้แบบปลูกแบบลูกทุ่งลูกทุ่งนิดนึงนะคะ ปกติชลลี่จะมีแบบว่า กระดาษ A4 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอามาเทไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่วันนี้แบบว่าเอาลูกทุ่งลูกทุ่งแบบสถานการณ์แบบเรียวๆเลยนะคะ ก็ เปิดนะคะ ปกติเวลาเราไปซื้อหรืออะไรเมล็ดมาเนี่ย เขาก็จะใส่ซองซิปแบบนี้มาเลยนะคะทุกคน อันนี้ก็ใช้อุ้งมือนี่แหละค่ะ ก็เคาะๆให้มาหมดนะคะ ระวังมากเลยนะคะ อย่าให้ร่วงเพราะว่าเสียดายนะคะ เม็ดหนึ่งก็มีค่า นะคะ ทีนี้ก็ได้แล้วนะคะ ถ้าเรามีขนาดเยอะค่ะ เราก็จะหวานๆไปเลยให้มันเกลี่ยๆแต่พอดีชลลี่มีน้อยก็เลยแบบว่า ใช้แหนบนะคะ แหนบแบบ ที่ไม่ได้แหนบหนามากนะคะ บางๆนะคะ ชลลี่ก็คีบนะคะ แล้วก็ค่อยๆเรียงนะคะ เราก็เรียงๆไปนะคะ เอาจัดตำแหน่งที่เราแบบให้มัน ห่างๆกันนิดนึงนะคะ อันนี้มีประมาณ 15 เมตร ก็เลยแบบว่านิดนึงนะคะ ก็เลยแบบ เรียงได้นะคะ แต่ว่าถ้าเยอะๆมากเนี่ย เราก็อาจจะใช้วิธีหวานๆกะๆโรยๆเอานะคะ อันนี้มีน้อยค่ะทุกคน ก็เลยละเมียดละไมได้นิดนึง นะคะ ก็วางนะคะ ค่ะ เราก็เรียงไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ก็เมื่อแบบ เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็คือ เราก็ใช้น้ำนะคะ เช็คดูอีกทีนึงก่อนนะคะว่าหมดหรือยัง <laughs> เอาให้เกลี้ยงเลยนะคะทุกคนเสียดาย ค่ะ พอเสร็จแล้วเนี่ยชลลี่ก็จะใช้น้ำนะคะในการฉีดนะคะ ค่อยๆฉีดนะคะ เพื่อ อย่าให้เม็ดกระเด็นนะคะ ก็ให้อยู่ในตำแหน่งที่เราได้มีการจัดวางไว้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ลองดูนะคะ ว่าที่เราลดไป พอดีน้ำมันจะซึมเยอะนะคะ ตัวพลาสติกขุ่นตัวนี้เราจะไม่ได้เจาะรูใดๆทั้งสิ้นนะทุกคน เราก็จะให้เป็นภาชนะที่มันไม่มีรูนะคะ ก็ใส่น้ำเข้าไปให้ชุ่มให้เปียกเลยนะคะ ก็ค่อยๆให้เขาซึมนะคะ ลองดูว่าน้ำมันซึมลงไปตรงก้นกระถางหรือยัง ถ้ายังเราก็ค่อยๆลดเรื่อยๆนะคะ ลดจนมีน้ำซึม ให้รู้สึกว่าไอ้ข้างล่างนะคะที่เรามองเห็นนะคะ ให้มันมีความซึมนะคะ เหตุผลอย่างหนึ่งที่เราใช้ภาชนะที่สามารถมองเห็นนะคะ เราจะได้รู้ว่าตอนนี้ข้างในที่มัน ใต้ตรงรากที่เขาจะซึมนะคะ มันมีรากหรือยังนะคะ หรือบางทีน้ำที่ตอนเราลดอยู่ณขณะนี้ค่ะ เขามีความชุ่มถึงหรือยังนะคะ นี่นะคะชลลี่ก็ลดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ใต้กระถางเนี่ยก็มีความ ค่อนข้างจะชุ่มนะคะ นี่นะคะ ทุกคนก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ เม็ดก็จัดเรียงสวยงามนะคะ เดี๋ยวชลลี่จะพานะคะ เอาตัว เมล็ดนี้นะคะ ไปเก็บไว้ในตู้นี้นะคะ เป็นตู้ที่อยู่หน้าบ้านนะคะ แดดค่อนข้างจะโอเคนะคะ ถึงจะไม่ได้รับแดดทั้งวัน แต่ว่าแสงแดดก็ตู้นี้ค่อนข้างจะโอเคนะคะ ก็จะเอาไปไว้มุมตรงนี้นะคะ แล้วก็จะเห็นอีกข้างๆกันนะคะ ชลลี่จะมี ตัวนี้เราจะเพาะไว้ตั้งแต่วันที่ 30 ตุลานะคะ วันนี้คือวันที่ 20 พฤศจิกายนนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ตัวนี้ก็จะเป็นลูกยูเรนัสนะคะ ที่ชลลี่บอกว่าถ้าเพาะแล้วได้ผลดีอะค่ะ ก็ตามนี้เลยนะคะทุกคน ก็น้องเกิดมาก็คือค่อนข้างจะสมบูรณ์นะคะ ใบไซส์นี้ก็คือพร้อมที่จะแยกไปอีกแบบให้เขาแบบไม่เบียดกันนะคะ แต่ว่าเราแยกไปจะอยู่ในลักษณะของดินพีทมอสเหมือนเดิมนะคะ เนี่ยเราก็วางไว้ในตู้แบบนี้เลยนะคะทุกคน แต่ว่าข้างล่างก็ไม่ได้ให้โดนน้ำนะ ก็ให้วางแค่ให้เขามีความอบนะคะ ส่วนรดน้ำเนี่ยเราก็ใช้แบบพ็อกซี่อะค่ะในการฉีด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  ให้มีความชุ่มนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เราปลูกวันที่ 20 พฤศจิกายนนะคะ แล้วก็ชลลี่ถ่ายมาให้ดูอีกวันหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็น ปลูกได้แล้วประมาณ 20 วันนะคะ ณ วันนี้คือวันที่ 10 นะคะ 10 11 พฤศจิกายนนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะที่ชลลี่เพาะ ที่นับดูแล้วนะคะ ประมาณ 15 ต้นที่งอกมานะคะ ก็แสดงว่า งอก 99% เลยนะคะ เพราะว่าชลลี่ได้มาประมาณ 15 เม็ดนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ชลลี่ก็มี เรื่องราวเกี่ยวกับการเพาะเมล็ดบอนสีมาฝาก เพื่อนๆทุกท่านเพียงเท่านี้นะ
แล้วพบกันใหม่ EP ต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ